ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ชัชเมืองจันท์ Channel นะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อโกชุตินทโล และหลวงพ่อเดิมพุทธสโลนะครับ คลิปนี้เนี่ยเรามาพูดก็คงยังอยู่ที่ หลวงพ่อเดิมกรุวัดพนมรอกนะครับ ก็ พอดีผมจะคลิปนี้เนี่ย <coughs> จะมาล้างพระนะครับให้กับเพื่อนๆ ใครที่ไม่เคยล้างพระนะครับอยากล้างพระด้วยตัวเองได้นะครับชมคลิปนี้ ก็จะทำให้เพื่อนๆสามารถล้างพระได้โดยที่ พระนั้นก็จะไม่เสียสภาพผิวนะครับคือ <coughs> เรียกได้ว่ามันไม่ดูเหมือนเป็นของเก๊นะครับเราจะได้ล้างพระแบบได้สภาพเดิมกลับมานะครับก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกว่า วันนี้ก็เป็นช่วงวันที่ยี่สิบกว่าเนาะนะครับช่วงวันที่ยี่สิบเนี่ยยี่สิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ เป็นเวลาหนึ่งเดือนกว่าแล้วที่ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับแล้วก็พ่อคล้าย แล้วก็มีพระปิดตานะครับของวัดพนมรอก ออกออกมานะครับนานพอสมควรแล้วก็ ต้องบอกว่าอย่างนี้ว่า วันนี้เนี่ยมันราคามันพุ่งไปไกลนะครับสวยๆราคาพุ่งไปไกลทำให้ของเลียนแบบออกมานะครับเยอะมากเยอะซะจน เยอะซะจนถ้าคนไม่เข้มแข็งพอ เรื่องการดูของเก่าการดูรูปหล่อเก่าการดูทองเหลืองเก่าก็จะ ก็จะเรียกว่าไม่น่ารอดนะครับเพราะว่า คืออย่างนี้ คนสมัยนี้เนี่ยต้องบอกว่า ถ้าอยากได้ วัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมเนี่ยคุณต้องจ่ายเป็นแสน นะครับนิยมเป็นล้าน ทำให้ เรียกได้ว่า เป็นความโชคดีเนาะมันเป็นความโชคดีของของคนสมัยนี้ ของคนยุคนี้ที่มีทั้งสื่อ มีสื่อโซเชียลมีทั้ง YouTube นะครับที่เราสามารถเห็น การแตกกุนะครับ อย่างตั้งแต่แรกนะครับแล้วก็เราก็ได้เห็นธรรมชาติแล้วเราก็ได้คิดว่า เห็นกับตาเห็นกับ ที่เขาถ่ายมาแบบเรียวๆ เราสามารถตัดสินใจได้ว่ากุเนี่ยของแท้หรือหรือเป็น เป็นการยัดกุ ผมว่าเป็นความโชคดีที่เราสามารถ ใครก็แล้วแต่ที่ อยากได้วัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมเนี่ย เรียกได้ว่าโชคดีมากนะครับได้เห็นของที่แท้ทัน นะครับส่วนการการแตกคร่าวๆเนี่ยนะครับผมก็ย้อนให้ฟังอีกทีคือ โบสถ์โบสถ์หลังนั้นนะครับที่ เริ่มต้นการสร้างเนี่ยก็คือสองพันสี่ร้อยหกสิบแปดนะครับแล้วก็เริ่มสร้างพระประธาน ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยงานผูกเส้นเสมาก็น่าจะหลังจากนั้นไม่นานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย พระกุนี้เนี่ยต้องมีอายุร่วม แปดสิบถึงเก้าสิบ ปี นะครับต้องบอกว่า โชคดีที่ ถ้าบอกว่าจะซื้อขายในราคาไม่แพงก็ว่าได้แล้วก็ คุณสามารถเอาไปทงดูทองเหลืองเก่าในอายุที่ไล่ๆกันได้นะครับเช่นหลวงพ่อเงินนะครับหลวงพ่ออิ่ม เรียกได้ว่า เอาไปเป็นองค์ครูได้ดูสามารถดูพระกุได้ นะครับ เอ่อเนาะก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับทีนี้เนี่ยนะครับ เอ่อเราจะเวลาซื้อเนี่ย เราจะเจอพระอยู่สองแบบ คร่าวๆเนาะก็คือพระที่เป็นคราบกุเดิม กับ พระที่ถูกล้างนะครับ คำถามว่า บางคนก็ชอบแบบเดิมนะครับบางคนก็ชอบแบบ ให้ล้างเห็นสภาพผิวข้างในต้องบอกว่า พระที่ล้างมา หลายๆองค์นะครับก็ต้องยอมรับว่าสวยจริงนะครับ แล้วก็ เอาเป็นว่าผมก็จะมีทริคง่ายๆนะครับคลิปนี้จะเป็นคลิปเรื่องของการล้างพระนะนะครับ โอเคก็ เริ่มต้นเนี่ยนะครับผมขอเลือกองค์ที่ดำที่สุดแล้วกัน นะครับ ผมต้องขออนุญาตหลวงพ่อก่อนนะครับ ขอกราบนมัสการหลวงพ่อเดิมพุทธสโลนะครับ ผม <coughs> ชัชเมืองจันท์ผมขออนุญาตล้างพระของหลวงพ่อเพื่อ การศึกษานะครับไม่ได้ทำการลบหลู่แต่อย่างใดขออนุญาตครับโอเคก็เดี๋ยวผมจะล้างเริ่มเริ่มต้นเนี่ยก็คือ การใช้โซดาไฟนะครับ การใช้โซดาไฟทีนี้เนี่ยผมจะ ต้องบอกงี้ว่าผมทำมาแบบเจือจางนะครับอาจจะออกไม่มาก เพราะว่าไม่อยากให้กัดแรง นะครับผมใช้มา แบบ นะน่าจะเจือจางในความคิดผมนะแล้วก็ผมจะเลือกองค์นี้นะครับองค์ที่คราบกุแล้วก็ผิวดำค่อนข้างมากนะครับ ทีนี้เริ่มต้นก็คือเราต้องแช่โซดาไฟหนึ่งนาทีขออนุญาตครับหลวงพ่อ หนึ่งนาทีนะครับอ่ะ เดี๋ยวหนึ่งนาทีเรามาดูกันผมก็อาจจะผิวไม่เปิดเปิดอาจจะเปิดไม่มากนะครับ โอเค นะช่วงหนึ่งนาทีนี้เนี่ยเราเดี๋ยวเรามาคุยกันแค่ประมาณหนึ่งนาทีพอนะครับเอาแค่นิดๆหน่อยๆพอ กุนี้เนี่ย <coughs> ต้องบอกว่าเป็นเนื้อทองผสมนะครับอาจจะมีทองคำปนบ้างเป็นบางองค์นะครับแต่ไม่ทุกองค์ นะครับก็จะเห็นบางคนมาโชว์เรื่อง การยิงเปอร์เซ็นต์ก็จะเจอทองคำบ้างไม่เจอบ้างเป็นเรื่องปกติเพราะว่า พระเป็นหมื่นองค์นะครับอาจจะไม่ได้ทองคำอาจจะไม่ได้ติดทุกองค์ นะครับแล้วก็ <coughs> การเข้าเนื้อกันของโลหะมันก็ไม่ มันไม่ได้เหมือน โลหะสมัยใหม่ นะครับ เอ่อ เรามาคุยกันช่วงคร่าวๆนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือผมอยากฝากไว้ว่า ถ้าใครอยากจะ ซื้อขาย หรือสะสมนะครับเพราะว่ามันเป็นโอกาสดีที่เราจะได้สะสมพระหลวงพ่อเดิม ที่เรียกว่าแท้ทันในราคาตอนนี้ยังไม่แพงแต่บอกก็เริ่มแพง นั่นหมายความว่าของเก๊ออกมาเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็อยากย้ำนะครับเก่าแท้แน่นอน มีคราบกุเดิมแท้แน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ย ให้ง่ายสุดเริ่มต้นซื้อจากที่เป็นคราบกุเดิมก่อนดีที่สุดนะครับก็เรียกเป็นภูมิคุ้มกันได้อย่างดี นะครับ แล้วก็ ต้องบอกอย่างนี้ว่า ปัญหาการยอมรับก็ไม่ยอมรับก็เกิดขึ้นเป็นเรื่องปกติ นะครับบางคนอาจได้ยินว่ากู่นี้อาจจะบางสมาคมเขาไม่ยอมรับนะครับแต่คนนครสวรรค์ยอมรับ นะครับคนข้างบ้านวัดพ่อค้ายรู้จักพ่อค้ายอย่างดีรู้จักวัดพนมรอกเป็นอย่างดีนะครับเขาทำบุญมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นทวด นะครับพ่อของทวด ก็เอาเป็นว่า มันก็เป็น เป็นเรื่องปกตินะครับเขาจะไม่ยอมรับอะไรง่ายๆหรอกเพราะว่า อันที่มันแพงมันแพงไปแล้วนะครับแล้วก็ จะมายอมรับของใหม่ๆมันก็ มันก็เป็นเรื่องที่เขาทำใจได้ยากนะครับ เพราะว่า ลูกค้าเขาที่ซื้อไปองค์ละเป็นแสนเป็นล้านเนี่ยเขาก็จะหันมาซื้อพนมรอก จะมันไม่ดีเหรอครับที่เราได้ของ ที่ทันตัวท่านในราคาไม่แพง นะครับคนเสกก็คนเสกคนเดียวกัน นะครับ คาถาคาถาบทเดียวกันไม่ได้มีอะไรต่างจากองค์ละล้าน นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ การที่หลวงพ่อน่ะทำ ทำแล้วออกไปช่วยหลายๆวัดเนี่ยต้องบอกอย่างว่าก็คือมันเป็น มันเป็นดัชนีชี้วัดเลยนะว่าหลวงพ่อ เป็นที่ เป็นที่เคารพนับถือนะครับของ ของคนในสมัยนั้นเป็นอย่างมาก เพราะอะไรเพราะว่าการที่ทำการที่เช่นพนมรอกจะจะสร้างโบสถ์แล้วก็หาปัจจัยสร้างโบสถ์เนี่ย ก็คือ <coughs> ถ้ามีบารมีหลวงพ่อมีรูปหล่อหลวงพ่อมาอ่ะคนก็ไปทำบุญเยอะแสดงว่าท่านมีชื่อเสียงมาก ท่านมีคนเคารพมากเพราะฉะนั้นเนี่ย รูปหล่อต่างวัด ผมแนะนำดีมากๆนะครับ อยากให้เก็บกันทีนี้ก็ ลองดูศึกษาก่อนนะครับผมย้ำนะครับว่าต้องศึกษาก่อน ก่อนสะสมเพราะว่า ของเก๊ออกมาดาดดื่นเยอะจริงๆนะครับโอเคก็เดี๋ยวล้างด้วยโซดาไฟละ ที่ง่ายๆอ่ะแล้วก็ ทำความสะอาดนิดๆหน่อยๆนะครับโดยใช้ โดยใช้แปรงสีฟันผมก็เอาแปรงสีฟันที่ ที่สะอาดนะครับไม่ใช่ใช้แล้ว ผมจะล้างแค่พอผิวเปิดนะครับ จะทำให้ดูว่าแค่ว่า ล้างอะไรขั้นตอนเป็นยังไง โอเค อ่ะผมเอาเอาแค่พอแค่นี้ดีกว่าไม่อยากล้างเยอะเดี๋ยวสักครู่นะครับผมไปเอาทิชชู่อันนึง โอเคเดี๋ยวผมจะเอา นำขึ้นมานะครับ ก็ผ้าเช็ดนิดนึง นะครับ ใครอยากให้ผิวเปิดเยอะๆก็ผสมโซดาไฟเยอะๆนะครับ แต่ก็พยายามใช้ดีที่สุดก็คือหนึ่งต่อหนึ่งอาจจะล้างหลายๆครั้งก็ได้ นะครับ อาจจะล้างหลายครั้งนะครับเริ่ม นะครับเริ่มเปิดนิดๆอันนี้ผมทำแค่เพื่อให้ให้รู้ว่าใช้ขั้นตอนไหนนะครับแล้วก็ผิวเปิดเล็กน้อยพอผมเสียดาย คราบความเก่าไม่อยากให้ล้างให้ขาว ต่อไปนะครับ สิ่งที่เวลาเราล้างด้วยโซดาไฟ องค์พระก็จะดำแบบนี้แหละครับก็ยังดำไม่หายแต่เปิดผิวเปิดอยู่บ้าง นะครับต่อไปก็จะใช้สเตคีน นะครับสเตคีน เราไปหาซื้อตาม ร้านสะดวกซื้อได้เยอะแยะครับ ใส่ไว้ นะครับสเตคีนจะทำให้ผิวกลับมาเหมือน เป็นผิวเดิมนะครับแล้วก็ แช่ไว้ในถุงไว้นะครับประมาณหนึ่งนาที นะครับผมเอาแค่ขั้นตอนนะจะไม่ล้างให้มัน <coughs> คราบออกหมดแต่ก็คือใครอยากที่จะ ทำให้ผิวนะครับเปิดเยอะๆคุณก็ต้องใช้โซดาไฟแรงๆย้ำนะครับผมเอาแค่ขั้นตอนอ่ะเดี๋ยวทิ้งไว้ประมาณหนึ่งนาทีทีนี้ก็พูดกันต่อไปนะครับว่า มาดูกันอย่างนี้อ่ะทิ้งไว้ก่อน คราบกุเดิมเนี่ย ดี ดำที่สุดเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับดำที่สุดก็จะเป็นประมาณนี้ และพิมพ์ก็จะมีพิมพ์เป็นลูกมีมีลูกกระเดือกก็มีนะครับมีฐานสูงฐานเตี้ย แล้วก็มีหลายสภาพผิวนะครับ มีจนถึงผิวเปิดออกทองทองสวยก็มี นะครับ ผมเอากล้องนิดนึงเดี๋ยวมาส่องผิวพระกัน โอเค โอเค พอดีไม่ได้เตรียมไว้อ่ะเรามาดูกัน ผมย้ำนะครับว่าสิ่งที่จะ ทำให้เราดูพระเป็นนะครับหนึ่งดูความเก่าให้เป็น พระเก่าเนี่ยพระเพิ่งแตกกุมาเนี่ยครับพระจมอยู่ในดิน นะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือมันก็จะทำให้องค์พระดำไปด้วยแล้วก็มีคราบดินติดแน่น นะครับแล้วก็ของเก๊เนี่ยผมย้ำนะว่ามันจะใหม่ผิวมันก็จะแปลกๆใหม่ๆไม่มีคราบความเก่า ถ้าเราเจอไม่มีคราบความเก่าเนี่ย ถ้าดูผิวที่ล้างไม่เป็น ย้ำนะครับให้ห่างก่อน นะครับจนกว่าที่เราดูสภาพทองเหลืองที่ล้างแล้วเป็น บางคนล้างด้วยอาจเป็นวิธีอื่นมันก็จะทำให้ผิวพระไม่กลับมาเหมือนเดิมอีกก็มีนะครับ เป็นเรื่องที่ก็ต้องระมัดระวัง แต่ถามว่าใครดูเป็น แล้วนี่ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับเพราะว่า โอกาสแบบนี้ไม่มีบ่อยๆในรอบร้อยปี ที่เราจะเจอกุ <coughs> หลวงพ่อเดิม ที่ทันตัวท่าน นะครับแล้วเพิ่งแตกกุมา โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อหนองหลวงไม่ต้องไปซื้อหนองโพไม่ต้องซื้อพิมพ์ เอ บี ซี อะไรก็แล้วแต่ ที่มันแพงซะจนต้องแลกกันเป็นบ้านบ้านเป็นหลังๆอ่ะ นะครับย้ำนะครับว่าแค่เราดูของเก่าเป็น นะครับ แค่เราดูของเก่าเป็น ซื้อพยายามซื้อเนี่ย เอ่อเนื้อทองเหลืองเนี่ยมันจะอยู่ข้างในนะครับเห็นจะทองเหลืองเก่าๆหม่นๆ นะครับ ใครแล้วแต่มานั่งชี้ตำหนิพระก็ลองคิดเอาเองแล้วกัน ซึ่งก็มีอยู่เยอะเหมือนกันครับ <coughs> มานั่งบรรยาย ต้องมีขี่แบบนี้ แขนต้องทิ้งแบบนี้ ฐานต้องสูงเท่านี้ ไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่น ถ้าเราเข้าใจเรื่องวิธีการสร้างพระ มันง่ายมาก แค่เราเข้าใจเรื่องของวิธีการสร้าง พอเข้าใจเรื่องวิธีการสร้างเช่นอ่ะเรารู้ว่านี่คือรูปหล่อ เป็นหล่อโบราณ <coughs> ไม่ใช่หล่อช่อ สิ่งที่ตามมาจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ แล้วถ้าเราเข้าใจเครื่องไม้เครื่องมือ เทคโนโลยีการทำสมัยก่อน เราก็จะเข้าใจ อย่างง่ายดายนะครับ โอเค อ่ะ ผมจะถู อันนี้อีกนิดนึง แป๊บหนึ่ง นะครับ แล้วก็ช่วงว่างที่เรานั่งรอเนี่ย เราก็ ถูถูนะครับ ให้ ให้ครีมเข้าไป <coughs> ขัดผิว นะครับ ใครอยากให้ผิวเปิดเยอะๆ ก็ใช้โซดาไฟแรงๆนะครับ แต่ก็เสี่ยงหน่อย มันอาจจะเปิดเยอะเกินมากเกินไป ย้ำนะครับ ผมแค่เอาวิธีการมาให้ดู แค่ประมาณนี้ ใครอยากเปิดน้อย เปิดน้อยก็ขึ้นอยู่กับคุณผสมโซดาไฟ สุดท้ายนะครับ ผมบอกอย่างนี้ว่าเวลาที่คุณ อยาก ที่จะ เช่าหาพระ คุณต้องศึกษาก่อน ดูของเก่าให้เป็น นะครับ อย่าไปซื้อเพราะว่าคนนั้นมีชื่อเสียง คนนี้ ฐานะดี นะครับ หรือซื้อเพราะมีใบรับประกัน ใบรับประกันก็ไม่ได้หมายความว่าจะแท้ คุณต้องดูให้เป็นด้วยตัวเอง ดูของเก่าเป็นด้วยตัวเองนะครับ เชื่อมั่นในสายตาคุณเอง เชื่อมั่นในความรู้ของคุณเอง นะครับ <coughs> โอเค พอแค่นี้ดีกว่า เอาผมล้างแค่นี้พอ เดี๋ยวเดี๋ยว ผมจะเอาออกมาเช็ด โอเค เราก็เอากระดาษทิชชู่ นะครับ โอเค เช็ด ผมย้ำนะครับ ผมอาจจะล้างแล้วอาจจะผิวไม่ได้เปิดมากมาย ผมเอาแค่พอ เป็นวิธีการให้ดูเห็นไหมครับ ก็จะเริ่ม ผิวก็จะเริ่มไม่เสียสภาพ แต่คงความสวยงาม ของผิว เดิมไว้นะครับ เดี๋ยวนะ อันนี้เนี่ยคุณสามารถทำด้วยตัวเองได้ที่บ้านนะครับหนึ่งโซดาไฟผสมอ่อนๆพอถ้าเกิดไม่ชำนาญ นะครับผสมอ่อนๆ ล้างแบบเนี้ยคุณยัง ยังคงสภาพความเก่าอยู่และพระก็จะสวยงามขึ้น โดยเป็นคงความ <coughs> ความเก่าไว้นะครับ เพราะว่ามันจะทำให้คุณเนี่ยมีภูมิความรู้เพราะว่า พระที่ทำมาใหม่เนี่ยผิวก็ค่อนข้างใหม่แล้ว บางทีเนี่ยผมเจอก็คือองค์ที่จะเนี่ยดูนะครับสวยขึ้นไหมครับ สวยขึ้นมหาศาลเลย นี่ผมใช้แค่บางๆนะครับ เห็นไหมครับนี่คือสภาพที่ล้างแล้วนะครับ บล็อกนี้บางคนเขาเรียกบล็อกจมูกชมพู่ เพราะนั้นเนี่ย คุณอาจจะไม่ต้องจ่ายแพงมากนะครับซื้อพระ องค์ดำๆมาเลยแล้วก็ล้างเอา นะครับแต่แต่สิ่งที่มันหายไปก็คือคราบดิน เข้าใจนะครับ คราบดินจะหายไป ดินจะหายไป อ่ะนี่ก็คือสภาพผิวพระดูจากด้านหน้าเนี่ยเราก็รู้แล้วว่า ว่าเป็นยังไง องค์พระหล่อเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเวลาเขาทำหุ่นเทียนนะครับ มันจะไม่เรียบเป๊ะนะครับมันก็จะ เขาเรียกว่าอะไรล่ะมันก็จะ หุ่นเทียนเนี่ยมันก็คือการทำด้วยฝีมือมนุษย์นะครับผิวอย่างเงี้ยครับทองเหลืองเก่าเกือบร้อยปี อ่ะมองด้านหลังเป็นไงครับสวยงาม คือผมเอาแค่เปิด เพื่อให้ทุกคนเข้าใจว่าเวลาล้างพระไม่ให้เสียสภาพผิวว่าทำยังไง นี่ครับ ก็ยังคงสภาพ ไว้นิดๆหน่อยๆ แต่ถ้าเจอแบบเหลืองอลามมาผิวตึงนะครับองค์หดหดหน้าท่านตอบตอบ นะครับคือผมให้พยายามให้เข้าใจว่าธรรมชาติขององค์พระเนี่ย จะสมส่วนนะครับจะสมส่วน จะมีความสมส่วน องค์ที่ตอนนี้ที่ ที่เก๊เนี่ยนะครับนะครับอย่างแรกเลยทองเหลืองใหม่ เข้าใจนี้ก่อนหนึ่งทองเหลืองใหม่ นะครับ รอยตะไบจะไม่ค่อยเจอนะครับเพราะก็ถอดมา รอยตะไบเนี่ยต้อง <coughs> หยาบๆแบบนี้นะครับ เนี่ยมีเนื้อที่คืออย่างนี้ทำไมมันมีรอย รอยรอย ผิวโลหะยุบๆคืออย่างนี้ พระเนี่ยเวลาก็เทนะครับก็ต้องคว่ำ มันต้องคว่ำ และ เทลงไป ถ้าล้นนะครับบางทีล้นเนี่ยก็อาจจะ ตะไบอย่างว่าเนาะอาจจะละเอียดแล้วไม่ละเอียดก็ปืดนึงแล้วก็จะเหลือร่องรอย นะครับผมอ่ะเอาแค่ประมาณนี้เอาแค่พอพอผิวเปิดนะครับผมไม่อยากให้มันวิ้ง สำหรับผมเนี่ยผมชอบ เก่าๆนะครับ โอเคอ่ะลองดูครับ เปรียบเทียบ สวยงามขึ้น แต่ความคลาสสิกของดินก็จะหายไป นะครับ อ่ะผมว่าก็เท่านี้ดีกว่านะครับเรื่องการล้างพระ เน้นนะครับว่าถ้า ไม่อยากให้หรือไม่ชำนาญผสมบางๆก่อนนะครับ แล้วก็ลองดูหนึ่งนาทีโซดาไฟหนึ่งนาทีสเตคีหนึ่งนาที นะครับ นี่แหละก็คือจะทำให้เราได้ผิวเดิมกลับมา อย่างสวยงามนะครับ พระก็จะไม่เหลือง นะครับภาพความเก่ายังอยู่ที่เหลือก็เช็ดสเตคีนออกไปให้หมด เนาะโอเคก็ครบถ้วนนะครับผมเองก็สาเหตุที่ ปกติ ปกติเพื่อนๆใน YouTube เนี่ยก็จะรู้ว่าผมมาเก็บ นะครับแล้วก็ศึกษาหลวงพ่อกวยเผยแพร่บารมีพ่อกวย นะครับแต่ แต่ต้องบอกว่างี้พ่อเดิมก็คืออาจารย์ของอาจารย์ผมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่อง พลาดไม่ได้นะครับ ที่จะ ไม่ไม่ ไม่ศึกษาหรือไม่เอาหลวงพ่อเดิมมาทำคลิปเพราะว่ากุนี้นะครับอายุ นานมากนะครับแล้วก็สำหรับ ถึงแม้ผมเองจะเก็บพ่อกวยแต่ก็ปรารถนาอยากได้พระแท้ๆของหลวงพ่อเดิม ไว้ <coughs> สะสมบูชานะครับอ่ะก็ คลิปสั้นๆเนาะ สำหรับการที่มาล้างพระให้ดูนะครับ โอเคก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณที่ ที่เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็ผมย้ำนะครับศึกษาก่อนสะสม นะครับ โอเคก็ขอบคุณจากใจจริง ขอบคุณที่รับชมกันผมชัชเมืองจันท์